โอ้โหนี่อาจารย์สุรชัยผมว่าหนาวไหมเนี่ยเห็นไหมทิ้งคนตัวเล็กตัวน้อยให้ตกระกำลำบากแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็มากระทบ กับเรื่องของความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงินแล้วนะอาจารย์สุรชัยตรงนี้ นะฮะ
ก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการแบงก์ แล้วก็มีความน่าตกใจ
เออ ครับ
ที่ต้องพูดถึงตรงนี้ว่าน่าตกใจเพราะว่า ในการประเมิน ก็เรียก คะแนนความน่าเชื่อถือเรตติ้งเนี่ย
ครับ เออ
จริงๆแต่ไส้ในจริงๆไม่ได้ดูแต่เฉพาะเรื่องลูกหนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดูแต่เรื่องเฉพาะคุณภาพสินทรัพย์หรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเดียว
อืม ครับ
มันมีการประเมินดูไส้ในโอ้โหเรียกว่ายุบยับไปหมดครับ
เออ
มีการเรียกหลาย index หลายเกณฑ์เยอะครับหลายตัว
เออ
นะครับซึ่งแต่ว่าตัวที่เขา lead ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จากการที่อ่านจากBank of Thailand Scholarship Page
อืมอืม
ของแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
เขาก็ถอดมาเป็นภาษาไทยแปลให้เสร็จสรรพเนี่ย
อ่าฮะ
มันเหมือนมี2ประเด็นนะประเด็นคือตัวแบงก์กับประเด็นคือมาตรการกับระบบเศรษฐกิจที่
ครับ อืม ครับ
มีผลทำให้เกิดแบบนี้
อืม
นะครับถ้าเราจำได้นะจะจำได้ไหมครับว่าพอเกิดปี63ใหม่ๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีมาตรการพักต้นพักดอก เขาเรียกว่า 0 บาทเลย6เดือน
อ่าใช่ใช่ ครับ
แฟตเลยแล้วก็ต่อมาก็มีการจ่ายเฉพาะดอกแล้วก็ปรับเป็นรายๆไป
อืม ครับครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าปีแรกเนี่ยมีการ เรียกว่ากลัวว่าแบงก์จะผลประกอบการไม่ดีเพราะว่าไปตั้งสำรอง
อ่า ใช่
แล้วก็เราก็จะเห็นข่าวว่าตั้งสำรองครบเลยนะแบงก์แข็งแกร่งมากเลย
เออ
BS ratio ปาเข้าไป 19 กว่าแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมแข็งแรงมากทั้งเรื่องกองทุนทั้งเรื่องการตั้งการเงินสำรองไว้
เออ อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดี เราก็ฟังมาตลอดว่า
อืม
ถ้างั้น
อืม
แบงก์ก็แข็งแรงมั่นคงสิ
ครับ ครับ
แต่พอมาเจอวันนี้ถูกตัดเรตติ้งแล้ว
ใช่ เออ
มี BB ลบที่พอ B ลบด้วยก็ยิ่งตกใจนะ
ครับ เออ
นั่นก็หมายความว่าเรตติ้งโดยภาพรวมขององค์กรเนี่ย ไอ้ส่วนที่เราได้ยินข่าวว่า
อืม
ปีที่แล้วตั้งสำรองครบแล้วก็เมื่อปีที่แล้วผลประกอบการมาเราจำได้ไหมครับว่าแบงก์หนึ่งกำไร
อืม โอ้โฮกำไรใช่
20,000 ล้าน 30,000 ล้านกำไร
ใช่
30% 50%
เออ เออ
ทั้งระบบกำไร 200,000 กว่าล้านไม่รู้ประมาณ
ครับ
แล้วก็ BS ratio ออกมาแถลงกันว่านะครับ
ครับ สวยมากอืม
19.9% นะครับ
อืม
คุณภาพสินเชื่อไม่มีปัญหา
อืม
เปอร์เซ็นต์ของ NPL ต่ำมาก
ครับ
ทั้งหมดก็เนี่ยวันนี้ได้คำตอบแหละ
เออ ครับ
ว่าสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นเนี่ยนะก็ได้ยินได้เห็นครึ่งเดียว
ครับ
ก็คือ part ของ เขาเรียกความสวยงาม
เออ ครับ
แต่พอมาดูวันนี้นะเราอ่านดูแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยแสดงว่าS&P
เออ
มาตรฐานสากลในการประเมินเขาไม่ได้ดูแค่มิติเดียวเรื่องของกำไรเรื่องของสำรอง
อืม
เรื่องของ PS ratio เขาดูที่คุณภาพสินทรัพย์
ครับ เออ
แล้วก็เป็นสินทรัพย์
อืม
คำว่าสินทรัพย์ของธนาคารก็คือลูกหนี้ปล่อยกู้แหละ
อืมครับ
ครับลูกหนี้ปล่อยกู้ก็คือเป็นสินทรัพย์ของธนาคารเพราะฉะนั้นคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยมีปัญหา
อ๋อ ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างนะอาจารย์อารักษ์ก็อยู่ในวงการคือ
อืม อืม อืม
ถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วไม่ต้องจ่ายเลยหรือจ่ายน้อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
สถานะหนี้เนี่ยยังเป็นปกติ
ครับ
การตั้งสำรองก็ไม่ต้องตั้งเต็ม 100%
ๆครับ
ครับ
ก็จะตั้งตาม step เขาเช่น
อืม
step นี้ต้องตอนปล่อยกู้เลยก็ 1% แล้วก็
อืม
10% 30 50 100
ครับ
นั้นสถานะหนี้มีความหมาย ที่ผ่านมาถึงพยายามยันให้สถานะนี้เป็นปกติ
อ๋อ อืม
ครับก็จะทำให้มีการตั้งสำรองน้อยลงการตั้งสำรองน้อยก็เท่ากับ ทำให้กำไรเยอะพูดถึงผลประกอบการก็ดี
ครับเออเออ
แต่ถ้าตั้งสำรองเยอะสถานะหนี้ไม่ดีคราวนี้มันไม่ได้พูดถึงแค่
อะฮะ ครับ อืม
NPL กี่เปอร์เซ็นต์มันพันไปถึงคุณภาพสินทรัพย์เสี่ยง
อ๋อของ
ขององค์กรนั้นๆเลย
อะฮะครับ
พี่บวยตัวอย่างเช่นนะสมมุติมีลูกค้าอยู่100เคสเนี่ย
ครับ
นะครับ90เคสเนี่ยมัน จ่ายไม่ได้จ่ายกระท่อนกระแท่นแต่ว่า
อืม อืม
ยืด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 ไป
ครับเออ
ดูจากภาพรวมก็ไม่มีอะไรเลยแต่พอมืออาชีพไปตรวจเรื่องคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอย่างเงี้ยมันเป็นความเสี่ยง
อะฮะ เออ อ๋
ค่อนข้างสูง
อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
เออ
ย้อนกลับมา ผมเจอลูกค้า อยู่ที่ภูเก็ตเป็นโรงแรม
ครับอืม
นะครับตกลงโดยที่ไม่ต้องจ่ายเลยเพราะว่าเขาจ่ายไม่ไหวจริง
อืม
อืม
ๆธุรกิจมันไปไม่ได้จริงๆรายได้มันเหลืออยู่
ครับ
10% จริงๆนะอาจารย์พี่บ๊วย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์ก็ช่วยครับเพราะว่า
เออ
โชคร้ายมากเลยเปิดมาเมื่อก่อนโควิดได้แค่6 เดือน
ครับ
ครับแล้วรีสอร์ทใหม่กิ๊กเลย ก็ช่วยประคองกัน
อืม ครับ
เคสอย่างเงี้ยไม่ได้จ่าย2 ปี
อืม
ผมคิดว่าถ้าเกิดคนมาตรวจก็จะมองว่าเคสแบบนี้ต้องตั้งสำรองไว้ทั้งหมดแหละ 100%
อืม
อะฮะครับ
นะครับแต่ว่าในแง่ของ status มันยังเป็นปกติอยู่
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งเยอะทั้งที่ทรัพย์สิน ท่วมเลยนะ2 เท่าเลยนะ
เออ ครับ
แต่ถ้าเกณฑ์ของ
เออ
IFRS 9 ที่มาตรฐานสากลที่แบงก์พาณิชย์เขาใช้เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี 62 เนี่ยแต่แบงก์รัฐเนี่ยต้องใช้ปี
ครับ
68
อืม
ดังนั้นแบงก์เอกชนเลยโดนเต็มๆกับการที่ต้องเข้าเกณฑ์มาตรฐานสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับพอมาดูปั๊บวันนี้อธิบายนิดนึงเพราะว่าให้เข้าใจว่าเฮ้ย
เออ
ทำไมข่าวที่เราฟังมาตลอดแบงก์กำไรเละเลยแบงก์กำไรดีเลยตั้งสำรองดีหมดแต่ทำไมประเมินเรตติ้งมาโห
ใช่ ใช่ เออ
มันจะแทบด่านสุดท้ายแล้วแม่อาจารย์ BB
เออ
Triple B ลบแล้ว
<chuckles>
ใช่ครับ
ใช่
ไปตก
ลงจากนั้นก็จังบอลละ
มันต
ก็กลายเป็นขยะแล้วกลายเป็นขยะแล้วอ่าฮะ
อืม
กจากขั้นนี้ตกขั้นบันไดขั้นนี้ไปมันถึงถังขยะแล้วนะ
ครับ
เออครับ
ซึ่งอันนี้
เออ
พอปรากฏว่าอย่างนี้ครับผมเลยเข้าใจว่าพอไส้ในคุณภาพสินเชื่อของแต่ละแบงค์ไม่เท่ากัน
อืม
นะครับแต่ละแบงค์นะถ้าตอนดีๆนะอาจารย์จำได้ไหม ตอนดีๆแบงค์พาณิชย์นี่แหละโอ้โหตะลุมบอลแย่งลูกค้าดึงลูกค้า
ครับ
อืม
นะครับเกทับให้ดอกเบี้ยต่ำดึงมารีไฟแนนซ์มา
อืม
ไม่มีใครคิดอย่างภูเก็ตเนี่ยเอาตัวอย่างภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
อืม
โอ้โหลูกค้ารายใหญ่นี่แย่งกันสนุกเลย
ครับ
นะครับเบิ้ลกับ MLR ลบ MOR ลบ
อืมอืม
นะครับวงเงินเท่านี้ on top ไปอีก
อืม
แต่พอถึงเวลาไม่ดีปุ๊บ เศรษฐกิจโควิดไม่มีใครรู้
ครับ
พอเจออย่างนี้ก็แบงค์ไหน วันนั้นประกาศว่าจะเป็น leader ในการปล่อยกู้ ทั้งเกาะเป็นลูกค้าชั้น
อืม
ตัวเลขเราต้องชนะ
ครับ
วันนี้จุกเลย
อืม
อันคุณภาพอย่างนี้เนี่ยทาง
อ่าฮะ
เรตติ้งเจออย่างเงี้ยก็เหนื่อย
อืม
ครับแต่ว่าพอตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสภาพความเป็นจริง
อืม ครับ
นะครับ ตัดตอนนะฮะ ถามว่าเอ้ยก็แบงค์เขาก็ต้องช่วยลูกค้าแล้วถ้าไม่ช่วยมันก็เจ๊งกันหมดเลยสิ
เออ
ก็ต้องฟ้องกันหมดเลยสิ
ใช่ ใช่
ถ้าไม่ใช้ยันด้วยวิธีนี้
อ่าฮะ
มันก็เรียกว่าพังกันทั้งสองข้างไป
อืมอืม
แต่วันนั้นเนี่ยเราพูดกันว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นนะ ไม่ซื้อเวลามาจนถึงวันนี้นะ
ครับ
แล้ว มันต้องกล้าที่จะต้อง ดึง
อืม
อาจจะเอาเงินที่กู้มาล้านล้านอะไรตอนนั้นนะที่มาปล่อยซอฟท์โลนอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
เอามาตั้งเป็นกองทุนแล้วดึงสิ่งเหล่านี้ออกมา
ใช่ ครับ
อืม
แล้วให้เขามีโอกาสฟื้น
อืม
เพราะมันไปอยู่ในฝังอยู่ในระบบแบงค์เนี่ย
อืมอืม
วันนี้กำลังพิสูจน์ว่าการที่คุณไม่ตัดสินใจดึงออกมา
นี่ไง ครับ
แล้ว
อ่า
ไปเขาเรียกว่าแช่เย็น
อืม
เหมือนกับผลไม้ ไม่มีทางเน่าเลยเพราะมันแช่ช่องฟรีซไว้
อืม อืม
แต่คุณภาพหาย
ครับ
แต่คุณภาพไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs>
วิตามินมัน
ครับ
คุณภาพไม่ได้
ไม่มี
เออ
ใช่
ไปเจอมาตรฐานสากลมาฝรั่งมาดูปั๊บไอ้ย่านี่มันเก็บมาปีกว่าแล้วอะ
เออ Oh my god <laughs> Oh my god
ถูก
ทุเรียนนี่มันฟีดมามันกินแล้วมัน
<laughs>
ใช่
ไม่อร่อยแล้วล่ะอยู่
ใช่ด้อยค่าครับ
เออ
อย่างนั้นก็ด้อยค่าไปแล้ว
ครับ
อืม
แต่ถ้าวันนั้นตัดสินใจว่า รอบแรกปี63แล้วดึงออก วันนี้ผมก็แบงค์แข็งแรงทุกคน
อืม